Audio Jungle. Audio Jungle.
โรงเรียนสุจริต โรงเรียนแห่งความดี ช่วยให้เรารู้วิธีเป็นคนดีต้องทำอย่างไร โรงเรียน
การนำเสนอวิธีปฏิบัติที่เป็นเลิศ Best Practice โรงเรียนสุจริตปีการศึกษา 2564 สำหรับผู้บริหารสถานศึกษา วัฒนธรรมองค์กรสุจริตด้วยนวัตกรรมดอนขวางโมเดล โดยนางประนอมนามนิต ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านดอนขวาง สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษานครราชสีมาเขต1เขตตรวจราชการ 13 ภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่าง
แห่งความหวัง
จากกระแสรับสั่งของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตรในหลวงรัชกาลที่ 9 ที่ว่าช่วยกันสร้างคนดีให้บ้านเมือง พระบาทสมเด็จพระปรเมนทรรามาธิบดีศรีสินมหาวชิราลงกรณพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว ทรงสืบสานพระราชปณิธานของในหลวงรัชกาลที่ 9 โรงเรียนบ้านดอนขวางได้น้อมรับและเล็งเห็นความสำคัญต่อการพัฒนาด้านการศึกษาคือ 1. ทัศนคติที่ถูกต้อง 2. พื้นฐานชีวิตที่มั่นคงเข้มแข็ง 3. มีอาชีพมีงานทำ 4. เป็นพลเมืองดี แนวทางการแก้ปัญหาและพัฒนา มีแนวทางการศึกษาร่วมพัฒนาให้สอดคล้องกับยุทธศาสตร์ที่ 1 สร้างสังคมที่ไม่ทนต่อการทุจริต โดยกระบวนการกล่อมเกลาทางสังคมทุกระดับช่วงวัย เพื่อสร้างวัฒนธรรมต่อการต้านทุจริต ปลูกฝังความพอเพียง มีวินัย ซื่อสัตย์สุจริต ยึดประโยชน์ส่วนรวมมากกว่าประโยชน์ส่วนตน โรงเรียนบ้านดอนขวาง พัฒนาโดยครู บูรณาการการเรียนการสอน น้อมนำหลักสูตรศาสตร์พระราชามาใช้ ครูนักเรียนนำปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง มาใช้ในการดำเนินชีวิต ยึดหลักทรงงานของในหลวงรัชกาลที่ 9 ที่ว่าเข้าใจ เข้าถึง และพัฒนา ผ่านกิจกรรมบริษัทสร้างการดี กิจกรรมโรงเรียนปลอดขยะ กิจกรรมหารายได้ระหว่างเรียน หลักสูตรต้านทุจริต การกำหนดจุดประสงค์และเป้าหมาย จุดประสงค์ของผลงาน 1. เพื่อให้ครูและนักเรียนมีทักษะกระบวนการคิด ยึดมั่นในความซื่อสัตย์สุจริต มีวินัย อยู่อย่างพอเพียง มีจิตสาธารณะ 2. เพื่อพัฒนารูปแบบการขับเคลื่อน โรงเรียนสุจริตดอนขวางโมเดล ให้ครูสามารถนำแนวทางไปพัฒนานักเรียนได้ เป้าหมาย 1. ครูบุคลากรทางการศึกษา และนักเรียนมีทักษะกระบวนการคิด ยึดมั่นในความซื่อสัตย์สุจริต มีวินัย อยู่อย่างพอเพียง มีจิตสาธารณะ 2. โรงเรียนบ้านดอนขวาง มีรูปแบบในการขับเคลื่อนโรงเรียนสุจริตดอนขวางโมเดลที่มีประสิทธิภาพ การออกแบบกรอบความคิด สำรวจปัญหาในการพัฒนา จัดลำดับความสำคัญ กำหนดปัญหาและความต้องการ วางแผนเพื่อออกแบบนวัตกรรม รูปแบบการขับเคลื่อนโรงเรียนสุจริต โดยใช้ดอนขวางโมเดล การลำดับขั้นตอนการดำเนินงานตามกิจกรรม โรงเรียนบ้านดอนขวางได้ดำเนินการตามลำดับขั้นตอนดังนี้ 1. วางแผน 2. ขั้นปฏิบัติตามแผนโดยมีปัจจัยนำเข้า นโยบายโรงเรียนสุจริต ผู้มีส่วนเกี่ยวข้อง เช่น ผู้บริหาร คณะครู นักเรียน ผู้ปกครอง คณะกรรมการสถานศึกษา กระบวนการโดยใช้ดอนขวางโมเดล D Discuss ส่งเสริมการอภิปราย O Objective Corporate กำหนดวัตถุประสงค์ N Need สนับสนุนความต้องการทำงาน K Knowledge วัฒนธรรมองค์กรแห่งความรู้ W Willingness เต็มใจร่วมกันรับผิดชอบ A Academic ส่งเสริมด้านวิชาการ N Network การสร้างเครือข่าย G Goal การดำเนินสู่เป้าหมายที่วางไว้ 3. ขั้นตรวจสอบ 4. ขั้นปรับปรุงแก้ไข ผลผลิต
เปรียบได้ดังแสงแห่งความหวัง
ประสิทธิภาพของการดำเนินงาน เกิด Best Practice ตามคุณลักษณะ 5 ประการของโรงเรียนสุจริต 1. Best Practice ทักษะกระบวนการคิด พัฒนาการคิดองค์ความรู้สู่ O-NET คิดสร้างสรรค์พัฒนา STEM เรียนรู้ผ่านกระบวนการ Active Learning 2. Best Practice ซื่อสัตย์สุจริต สุจริตคิดสร้างรายได้ระหว่างเรียน ของหายได้คืน 3. Best Practice มีวินัย กิจกรรมลูกเสือ ระเบียบแถว สุขภาพไวยใส ใส่ใจสิ่งแวดล้อม 4. Best Practice อยู่อย่างพอเพียง น้ำดื่มสมุนไพร ปลอดภัยต่อสุขภาพ ปลูกพืชสมุนไพร แปรรูปผลผลิตจากสวนพอเพียง 5. Best Practice จิตสาธารณะ มีน้ำใจใส่ใจส่วนรวม สภานักเรียนเข้มแข็ง สู่หัวใจสุจริต ผลการประเมินภายนอกสมศรอบ 4 ได้ระดับดีทุกมาตรฐาน ทั้งระดับปฐมวัย และระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน ผลการทดสอบ O-NET ชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 มีค่าเฉลี่ย 1.59 NT ชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 มีค่าเฉลี่ย 59.07 ซึ่งสูงกว่าระดับประเทศ ผู้บริหารและคณะครูได้รับรางวัลครูดีศรีโคราช และครูดีไม่มีอบายมุข การใช้ทรัพยากรและงบประมาณ งบประมาณจากโครงการโรงเรียนสุจริตจำนวน 5,000 บาท งบประมาณสนับสนุนจากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษานครราชสีมาเขต1จำนวน 5,000 บาท ผลที่เกิดจากการทำ Best Practice นักเรียนมีทักษะกระบวนการคิด ยึดมั่นในความซื่อสัตย์สุจริต มีวินัย อยู่อย่างพอเพียง มีจิตสาธารณะ โรงเรียนมีรูปแบบการขับเคลื่อนโรงเรียนสุจริต โดยใช้ดอนขวางโมเดลอย่างมีประสิทธิภาพ ผู้ปกครองมีความพึงพอใจ ให้ความไว้วางใจส่งบุตรหลานเข้าเรียนเพิ่มขึ้นทุกปี ผู้นำชุมชน ผู้นำทางศาสนา คณะกรรมการสถานศึกษา องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ผู้ปกครอง และคณะครู ร่วมกันวางแผน ร่วมกันดำเนินการ ร่วมกันประเมินผล ร่วมกันภาคภูมิใจ ผลสัมฤทธิ์ของงานสอดคล้องกับคุณลักษณะและปฏิญญาของโครงการโรงเรียนสุจริต ด้านการปลูกฝัง มีน้ำใจใส่ใจส่วนรวม สภานักเรียนเข้มแข็งสู่หัวใจสุจริต กิจกรรมลูกเสือระเบียบแถว สุขภาพไวยใสใส่ใจสิ่งแวดล้อม ด้านการป้องกัน พัฒนาการคิดองค์ความรู้สู่โอเน็ต คิดสร้างสรรค์พัฒนาสเต็ม เรียนรู้ผ่านกระบวนการ Active Learning สุจริตคิดสร้างรายได้ระหว่างเรียน ของหายได้คืน ด้านการสร้างเครือข่าย น้ำดื่มสมุนไพรปลอดภัยต่อสุขภาพ ปลูกพืชผักสมุนไพร แปรรูปผลผลิตจากสวนพอเพียง ปัจจัยความสำเร็จ การมีส่วนร่วมของครู บุคลากรทางการศึกษา คณะกรรมการสถานศึกษา ผู้ปกครองและนักเรียน การเอาใจใส่ของคณะครูและบุคลากรทางการศึกษา บทเรียนที่ได้รับ มีรูปแบบการพัฒนาดอนขวางโมเดล ครูบุคลากร นักเรียน ตระหนักถึงความสำคัญของคุณลักษณะโรงเรียนสุจริตทั้ง 5 ประการ และปฏิญญาโรงเรียนสุจริต นักเรียนได้เรียนรู้จากการปฏิบัติจริง แบบอย่างที่ดีมีค่ากว่าคำสอน การนิเทศติดตาม การเผยแพร่ประชาสัมพันธ์ แผ่นพับประชาสัมพันธ์ จดหมายข่าว เสียงตามสาย เพจของโรงเรียน Facebook เว็บไซต์ เงื่อนไขความสำเร็จ ความพร้อมของผู้มีส่วนเกี่ยวข้อง การเลือกกิจกรรม การสร้างเครือข่ายโรงเรียนสุจริต การทำความเข้าใจกับผู้มีส่วนเกี่ยวข้อง การแสวงหาโอกาส การนิเทศติดตาม การวัดประเมินผล การเป็นพลเมืองดีเป็นหน้าที่ของทุกคน ครอบครัว สถานศึกษา และชุมชน จะต้องร่วมมือกัน สร้างคนดีให้บ้านเมือง สร้างสังคมที่ไม่ทนต่อการทุจริต
ที่เราได้เข้าใจว่าความดีนั้นคงทนตลอดไป